สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับเซ็ตนะครับ ตอนนี้กำลังย่ออยู่นะครับ ก็แนวต้านอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็มี พันหกร้อย หรือว่า พันหกร้อยยี่สิบ นะครับ อยู่ที่ว่าตลาดจะปรานีไหมนะครับ ถ้าปรานีนะฮะก็คือย่อยกตรงนี้แล้วก็ลุ้น พันหกร้อย พันหกร้อยยี่สิบ นะครับ ก็อาจจะไปชนแนวต้านข้างบนนะครับ แต่ถ้าไม่ปรานีนะครับ ตลาดยังมีความผันผวนสูงนะครับ ตรงนี้สามารถดัก short ได้นะครับ แต่ว่าวางไม้สั้นๆนะครับ เพราะว่าอาจจะมีการเด้งขึ้นได้ ดังนั้นอาจจะโดน stop loss ได้นะครับ ก็อาจจะใช้ตรง stop loss ตรงแถวราคา high นะครับ ตรงที่ประมาณ พันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ หรืออาจจะแถวๆหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แต่ว่า หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่อนข้างจะไกลนะครับสำหรับการ stop loss ดังนั้นการเทรดตรงนี้เป็นการสวนเทรนการเด้งรอบสั้นนะครับ ก็วางเงินน้อยๆ stop loss สั้นๆนะครับ หรือใครไม่อยากดักครับก็รอข้างล่างนะครับโซน พันห้าร้อย แถวนั้นนะครับ แน่นอนครับพอมองลงก็เล่น put นะครับ ก็มีตัวน่าสนใจครับ ตัวแรกก็คือ บี เอช นะครับ วางหน้าเทรดกันดูนะครับ ตัวที่ สอง ก็คือ KBank นะครับเป็น put dw นะครับ ก็พวกนี้นะครับถ้าสมมติเขียวตลาดเขียวนะครับ ก็คือจุด stop loss เรานั่นเองนะครับ ลองไปวางหน้าเทรดกันดูนะครับ อันนี้เป็นตัว dw ที่น่าสนใจนะครับ ก็ถ้าไม่ลงเลยตลาดปรานีก็อาจจะโดน stop loss เรานะครับ นี่ก็คือ set ห้าสิบ นะครับ ตัว dw ที่มองลงนะครับ ก็ลองมาวางหน้าเทรดกันดูครับ